ห้า จุดต่าง Yamaha Y-AMT ต่างจาก Honda E-Clutch ยังไงทั้งที่เป็นคลัทช์ไฟฟ้าเหมือนกัน หนึ่ง ไม่มีในส่วนของคันเกียร์แล้วก็ก้านคลัตช์แล้ว สอง วิธีเปลี่ยนเกียร์จะใช้นิ้วชี้ในการเปลี่ยนแล้วก็นิ้วโป้งในการเปลี่ยนครับ ก็คือถ้าเราจะลดเกียร์ลงก็กดตรงนี้ และถ้าจะเพิ่มเกียร์ก็กดตรงนี้ครับทางด้านหน้า สาม มันยังสามารถเลือกขี่ได้แบบออโต้หรือ manual โดยการสวิตช์ก็ง่ายๆครับ เพียงแค่ใช้นิ้วชี้ทางด้านขวากดเพียงเท่านั้น สี่ สามารถปรับ Riding Mode ได้ด้วยการกดที่สวิตช์ทางด้านขวา
แม้ว่าจะสามารถขี่ได้ด้วยโหมดออโต้นะครับ ก็คือกดเป็นโหมด D นะครับ เขายังปรับเซต Riding Mode ในฝั่งของออโต้ได้ด้วย D ก็คือขี่ออโต้ปกตินะครับ แล้วก็ D plus ที่เป็นการขี่ออโต้แบบสปอร์ตสามารถลากรอบได้มากยิ่งขึ้นด้วยการ กดเปลี่ยนโหมดที่ปุ่มตรงนี้
ห้า Y-AMT จะมีมอเตอร์สองตัว ซึ่งซ่อนอยู่ทางด้านในเฟรมเรียบร้อย มอเตอร์สองตัวประกอบไปด้วยตัวคลัตช์ไฟฟ้า และอีกตัวหนึ่งก็คือเกียร์ไฟฟ้า ถ้าเกิดเป็น e-clutch จะมีแค่มอเตอร์ตัวเดียวคือในส่วนของคลัตช์ไฟฟ้า เพราะกลไกเกียร์ของเขาไม่ใช่ไฟฟ้าเป็นแบบงัดด้วยข้อเท้าปกติ จะเห็นได้ว่าเครื่องยนต์ ซี พี ที ของ Y-AMT นี้จะมีความเรียบเนียน ไม่มีชุดกล่องควบคุมที่ยื่นออกมาเหนือแข้งเครื่องทางด้านขวา สำหรับรีวิวระบบ Yamaha Y-AMT รับชมได้ที่ทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival